สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ผมมีตัวปืนตัวนี้นะครับสมิธหกแปดหก Plus นะครับมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเทียบตัวหกนัดแล้วก็เจ็ดนัดให้ดูนะครับว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับตัวปืนสมิธหกแปดหกของเรา ตัวนี้เป็นตัวสมิธหกแปดหก Plus นะครับตัวนี้สามารถบรรจุได้เจ็ดนัดนะครับ สิ่งที่แถมมาในกล่องนะครับหลักๆก็จะมีกุญแจล็อกปืนนะครับตัวนี้ แล้วก็ ใบคู่มือนะครับอยู่ด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับพวกคู่มือต่างๆนะครับจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีกุญแจนะครับคลายล็อกตรงตรงนี้นะครับคลายล็อกไกมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันเลยนะครับ ตัวปืนตัวนี้ครับสมิธหกแปดหก Plus เป็นเฟรม L ก็คือขนาดโครง L นั่นเองนะครับเป็นเฟรมที่มีขนาดกลางค้อนไปถึงขนาดใหญ่ของสมิธนะครับเป็นขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่ของสมิธนะครับ ตัวปืนตัวนี้มีลำกล้องตั้งแต่ขนาด สองจุดห้า นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้ว และ แปด นิ้วนะครับด้านข้างนะครับจะสลักอักษรนะครับเป็นสมิธจุดสามห้าเจ็ด Magnum นะครับ ตัวนี้ลำกล้องมีการถ่วงน้ำหนักไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ มาดูที่ฝั่งตัวโม่นะครับ รูปร่างโม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้จะสามารถจุได้เจ็ดนัดนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวปลดโม่นะครับ นะครับ ด้านนี้นะครับจะมีตัวล็อก ไกด้วยนะครับ ถ้าล็อกตัวนี้แล้วจะไม่สามารถ ที่จะยิงได้นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล หกแปดหกขีดหก นะครับ ซึ่งตัวเก่าเนี่ยจะไม่มีตัวล็อกไกมาให้นะครับ แล้วก็ นกนะครับจะเป็นนกแบบปากแหลมๆยื่นออกมานะ ก็คือมีเข็มในตัวนกเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเข็มลอยนะครับ ดูนะครับ จะเป็นเข็มลอยอยู่นะครับ ตรงนี้ ฝั่งตรงนี้นะครับจะมีโลโก้ของสมิธอยู่นะครับ ด้ามนะครับเป็นด้ามแบบราวบัตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามแบบราวบัตร ส่วนตัวไก นะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้เป็นสีดำๆนะครับ ก็คือไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเฮ้ยเป็นปืนเป็นสีดำแบบนี้ก็มันเป็นกรรมวิธีการชุบของอ่าสมิธนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับสลักนะครับ Smith and Wesson นะครับ อยู่ข้างลำกล้องนะครับ เราก็จะมีอ่าตัวอักษร Made in ยู เอส เอ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีน็อตนะครับ ฝาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝาครอบ มาดูกันที่ด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้จะเทนอ่าตัวนี้จะทำเป็นหลังถนนเอาไว้นะครับ เป็นเส้นหลังถนนเอาไว้ เพื่อลดแรงสะท้อนของแสงนะครับ ตัวนี้ ศูนย์หน้านะครับ จะเป็นศูนย์ใบตั้งขึ้นมาแล้วก็จะมีการแต้มสีส้มเอาไว้นะครับ ศูนย์หลังเป็นศูนย์ ลูกตัวยูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ทำเส้นสีขาวไว้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเล็งนะครับ มาเช็คน้ำหนักไกกันดีกว่าครับ ปืนสมิธหกแปดหก plus นะครับ ตัวนี้เจ็ดนัด ผมจะลองยิง ที่ double ก่อนนะครับ ไกสั้นแล้วก็หลุดคมง่ายมากนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ double ครับ โอเคครับ มาดูที่ซิงเกิลบ้างนะครับ เฉียบครับ ตัวนี้เฉียบคมมาก แล้วก็ตัวนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบความปลอดภัยของเจ้าตัวนี้ มีระบบกันลั่นก็คือตัว Hammer Box นะครับ นี่นะครับ ดูเข็มนะครับ จะมีตัว Hammer Box รองระหว่างเข็มแล้วก็ตัวนกสับอยู่นะครับ Hammer Box กั้นระหว่างเข็มกับนกสับเพื่อให้ ตัวเข็มกับนกสับเนี่ยไม่ถึงกันเวลาที่กระแทกนะครับ ตัวนี้นะครับ เข็มจะไม่ออกมานะครับ เข็มจะออกมาแค่ตอนที่เราเหนี่ยวไกนะครับ เท่านั้นเอง การทำงานของ Hammer Box นะครับ เวลาที่เรา เหนี่ยวไกนะครับ ตัว hammer box นี่ ตัว hammer box นี่ครับจะหลบลงไปด้านล่างนะครับ จะหลบลงไปด้านล่าง เพื่อให้ตัวนกสับและตัวเข็มถึงกันนะครับ เวลาเราลั่นไกปั๊บตัวนี้นะครับ hammer box ก็ยังอยู่ด้านล่างอยู่ ส่วนเวลาเราขึ้นไก นี่ครับ hammer box ตัวนี้ก็จะสอดขึ้นมากั้นระหว่าง ตัวนกสับและตัวเข็มตัวนี้นะครับทำให้ ปืนไม่ลั่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาที่กระแทก อะไรก็ตามนะครับทำปืนหล่นหรือว่ามากระแทกช่วงท้ายตัวนี้นะครับ ดูนะครับ จะไม่มีเข็มโผล่มาครับ ฉะนั้นความปลอดภัยตัวนี้ปืนจะไม่ลั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบตัว สมิธหกแปดหก หกนัดมาให้ดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับ นี่นะครับสมิธหกแปดหก หกนัดนะครับ มาดูสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ระบบทำงานจะเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดด้ามให้ดูนะครับ ด้ามสองตัวนี้จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นการใช้แหนบเส้นเดียวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวปรับไกตรงนี้อยู่นะครับ เพื่อปรับความหนักความเบาของไกของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบน้ำหนักของไกนะครับสองตัวนี้ เปรียบเทียบน้ำหนักไกนะครับ ตัวนี้ ลองดูระดับอลองดูไกแบบ double ก่อนนะครับ ค่อนข้างจะยาวกว่าเจ็ดนัดนิดนึงนะครับ ลองดูซิงเกิลนะครับ ตัวซิงเกิลไม่ต่างกันมากนะ ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย จะลองยิงเทียบกันนะครับ โอ้ จะสังเกตว่าตัวเจ็ดนัดฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือสับไวมากนะครับตัวนี้ ส่วนตัวหกนัดนะครับ จะหน่วงนิดนึงนะครับ ตัวนี้ยิง double ค่อนข้างที่จะไวกว่านะครับ ตัวนี้ผมว่าเหมาะสำหรับการกีฬานะครับ เหมาะสำหรับการไปยิงต่อสู้ครับ ประเภท ไอ ดี พี เอ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับการยิง ประเภทปั้น X ซะมากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าไกจะหลุดช้านะครับ นี่นะครับ ส่วนซิงเกิลเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับสองตัวนี้นะครับ เจ้าปืนตัวหกแปดหกนะครับสองตัวนี้เป็นขีดหกทั้งคู่นะครับ มีการเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหนึ่ง นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหนึ่ง จนถึงปัจจุบันนะครับ มีขีดหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกและน่าจะถึงขีดแปดนะครับตัวนี้ ส่วนผมจะเปรียบเทียบนะครับ โม่ให้ดูว่า ความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ เปรียบเทียบโม่นะครับ ถ้าดูนะครับความแตกต่างจะเห็นได้ว่า โม่ของตัว หก นัด ระยะห่างระหว่างลูกต่อลูกค่อนข้างที่จะหนากว่าตัว เจ็ด นัดนะครับ จะสังเกตได้นะครับดูนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็น ตัวด้านผนังด้านนอกอันนี้ไม่ต่างกันนะครับจะต่างกันเฉพาะร่องของโม่นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งตัว ล็อกโม่กันบ้างนะครับตัวล็อกโม่เนี่ยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ระหว่างระหว่าง ตรงนี้พอดีนะครับจะอยู่ตรง กระสุนพอดีนะครับ ส่วนตัวเจ็ดนัดนะครับตัวเจ็ดนัด จะขยับ จะขยับตัวล็อกโม่นะครับร่องล็อกโม่มาไว้ระหว่าง ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่หนากว่านะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันดูดีกว่าสองตัวนี้จะมีน้ำหนักแตกต่างกันหรือเปล่าครับ ตัวแรกนะครับเป็นตัวหกแปดหก พลัสนะครับเจ็ดนัดนะครับ ตัวนี้หนักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง กรัมนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง กรัม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวหกนัดนะครับ ตัวหกนัดจะหนักกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ต่างกันมากไม่ถือว่าแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ มาวัดกันที่ความยาวนะครับสองตัวนี้เท่ากันนะครับขออนุญาตวัดแค่หนึ่งตัวนะครับ ประมาณยี่สิบสี่เซนนะครับความยาวนะครับโดยประมาณยี่สิบสี่เซนแล้วก็ความสูงนะครับ อยู่ที่สิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้ศูนย์หลังสามารถปรับได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับสามารถปรับซ้ายขวาบนล่างได้นะครับ สามารถปรับซ้ายขวาบนล่างได้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนผมถ้าผมมองเรื่องการใช้งานนะตัวเจ็ดนัดเนี่ยจะเป็นตัวที่สับไวมาก ดูนะครับ ไกหลุดคมไวมากนะครับยิง double ส่วนตัวหกนัดเนี่ยค่อนข้างจะหน่วงกว่านะครับ จะประมาณนี้ตัวนี้เน้นยิงการต่อสู้นะครับ ไอ ดี พี เอ ส่วนตัวนี้ผมมองว่าน่าจะไปทางปั้น X ซะมากกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวปืนทั้งสองตัวนะครับตัวนี้เป็นผิวสแตนเลสสแตนเลสเงานะครับแต่ว่าผมมีข้อเสียคือไม่รู้ว่าข้อดีข้อเสียนะ ตัวนี้ มันจะมีรอยขนแมวอยู่ ตามตัวปืนนะครับประมาณนี้นะครับดูใกล้ๆนะครับก็จะประมาณนี้ สำหรับคนที่ซื้อไปใช้งานผมว่าไม่ใช่ข้อซีเรียสเลยนะครับเพราะว่า มันก็เป็นรอยขนแมวอยู่แล้วเวลาไปโดนอะไรมาเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับตัดกันมาที่เรื่องราคานะครับอันนี้ผมจะแจ้งราคาไว้เลยนะหน้าร้านก่อนนะครับคือหน้าร้านทั้งคู่เนี่ยราคาเท่ากันนะครับราคาประมาณ หนึ่งแสน บาทถ้วนนะครับอันนี้ ถ้าราคา หนึ่งแสน บาทนี้ก็สามารถต่อรองได้นะครับอาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนราคาสวัสดิการนะครับสวัสดิการตัวเจ็ดนัดเนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ตัวหกนัด จะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับต่างกันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนตัวผมมองว่าสองกระบอกนี้นี่ถ้ายิงถ้าในแง่การใช้งานเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับจะอยู่ที่ความชอบเลยนะครับว่าอาจจะชอบเจ็ดนัดหรือหกนัดนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ